แรงเคลื่อนที่ไม่มีหลุด โครงข่ายอินเทอร์เน็ตไร้สาย 3G สมบูรณ์แบบ จาก CAT CDMA
กลับมาในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกค่ะยังมีแอปพลิเคชันอีกมากมายของ CATsatlink ที่เราจะมาทราบกันในตอนนี้ขอเชิญคุณกันต่อเลยค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วแอปพลิเคชันทั้งหลายนะครับที่รันอยู่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับสามารถนำมาใช้บนอุปกรณ์ของ
ค่ะ
CAT CDMA ได้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นMSN
อืม
Messenger นะครับจะเล่น
อือฮึ
YouTube จะ เล่น Facebook พวก Social Networking ทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
High Five นะครับการเช็คหุ้นนะครับ
อือฮึ
การดูราคาผลิตภัณฑ์นะครับเช็คราคาทองนะครับการจองตั๋วเครื่องบินนะครับดูหนังฟังเพลง
อือฮึ ใช่ อะฮะ
แอปพลิเคชันทั้งหลายเนี่ย มาใช้งานบนอุปกรณ์ CAT CDMA ได้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
ผ่านตัว AirCard หรือ USB modem หรือจะผ่านตัว
ค่ะ
PDA phone นะครับ
ค่ะ
ของเราก็ดี จุดแตกต่างของเรา กับโทรศัพท์เคลื่อนที่ปัจจุบันเนี่ยก็คือว่า
อือฮึ
ของเราเนี่ยแอปพลิเคชันเหล่านั้นเมื่อมารันบนตัว CAT CDMA เนี่ย
ค่ะ
มันให้speed ที่ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผู้ใช้บริการใช้เนี่ยจะรู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่ต้องรอนานนะครับเวลาจะกดดูวิดีโอเรื่องหนึ่งหนังเรื่องหนึ่งหรือจะดูข่าวเนี่ย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
กดปั๊บมาเลยนะครับแล้วภาพที่ แสดงขึ้นมาเนี่ยก็จะต่อเนื่องไม่กระตุก
อ
นะครับไม่นั้นื
ม
หลายคนอาจจะเคยใช้ อินเทอร์เน็ตที่บ้านหรือว่าอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือเนี่ยบางทีเนี่ยกดดูพวกนี้จะดูนานอัปเดตช้าภาพกระตุก
อือฮึอือฮึ
หรือบางที disconnect ก็คืออยู่ๆสัญญาณก็หลุดไปเฉยๆ
ใช่จะเจอบ่อยมากค่ะ
นะครับ ครับแต่ของ CAT CDMA เนี่ยปัญหาพวกนี้จะน้อย นะครับก็นี่จะเป็นข้อดีของมัน
อ๋อ อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นความต่างที่เราต่างจากคู่แข่ง
เป็นความต่างด้านเขาเรียกว่าประสบการณ์ใช้งานจะรู้สึกดีขึ้น
อะฮะ อะฮะ
นะครับไม่รู้สึกหงุดหงิดเวลาใช้งานว่าหยุดอยู่นั่นแหละกระตุกอยู่นั่นแหละ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วจำเป็นไหมว่าถ้าเราใช้ระบบของ CATsatlink แล้วเนี่ยเราจะต้องใช้เครื่องที่เป็น CATsatlink เท่านั้น
ก็ ระบบ CAT CDMA เนี่ยมันจะต่างกับ GSM นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกการทำงานข้างในมันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าจะใช้บริการของ CAT CDMA เนี่ยต้องใช้เครื่องที่รองรับเทคโนโลยี CDMA เท่านั้น
อื
นะครับ ไม่สามารถใช้เครื่อง
ม
GSM เดิมมาใส่ซิม CAT CDMA ได้มันจะใช้งานไม่ได้นะครับ
อืม คือพูดง่ายๆคนละระบบ
คนละระบบกัน
แล้วก็ใช้งานด้วยกันไม่ได้เลยไม่ใช่ว่าใช้ได้แต่ไม่ดีแต่นี่คือ
ใช้งานไม่ด้วยกันไม่ได้ครับ
ใช้งานด้วยกันไม่ได้เลย
ครับ ยกเว้นเครื่องบางเครื่องนะครับ ซึ่งตอนนี้ในตลาดก็มีจำหน่ายคือเป็นเครื่อง 2 ซิม ที่สามารถใส่ซิม
ค่ะ
GSM ได้ซิมหนึ่งใส่ซิม
ค่ะ
CDMA ได้อีกซิมหนึ่ง
อื
ถ้าเครื่องรุ่นนั้นนะก็สามารถใช้
ม
GSM และ CDMA พร้อมกันได้ แต่เครื่องโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นเครื่อง
ค่ะ
GSM เนี่ยจะไม่สามารถใช้ CDMA ได้
อือฮึ
นะครับ เครื่อง CDMA ก็จะไม่สามารถใช้ GSM ได้
อื
นะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้น
ม แล้วตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูก็คือมีใครบ้างที่ให้บริการของ CAT CDMA อะค่ะ
ก็ ถ้าด้วยเทคโนโลยี CDMA นะครับก็จะมีผู้ให้บริการหลักๆอยู่
ค่ะ
2 รายก็คือ
คือ
CAT CDMA กับ Hutch เท่านั้น
ค่ะ
นะครับ ก็จะเป็น CDMA นะครับ อย่างผู้ให้บริการรายอื่นนะครับ จะเป็น DTAC AIS หรือ True Move เองเนี่ยก็จะเป็น
อือฮึ
GSM หมด
อือฮึ
ก็เครื่อง GSM ก็ต้องใช้กับฝั่ง GSM เขา
อือฮึ
ถ้าเป็นเครื่อง CDMA ถ้าลูกค้าจะมาใช้ CDMA ก็อาจต้องหาเครื่องที่
ค่ะ
รองรับเทคโนโลยี CDMA ได้นะครับซึ่งก็มีอยู่หลายรุ่นในตลาด
ค่ะ อือฮึอือฮึแล้วเท่าที่ดูตอนนี้จากผู้ใช้โทรศัพท์ระบบ
นะครับ
HUD อะนะคะเขาบอกว่าบางทีเขาไปต่างจังหวัดแล้วเนี่ยสัญญาณมันจะไม่ค่อยมีไม่ค่อยชัด
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อสัก 3-4 ปีก่อนเนี่ยอาจจะใช่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเดิมเนี่ย พื้นที่ให้บริการของเครื่องโครงข่าย CDMA ของ Hutch เนี่ย
ค่ะ
จะเน้นอยู่ในภาคกลางกับภาคตะวันออก
อืม
นะครับเป็นหลัก เมื่อสัก 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ทาง CAT เองเนี่ย
ค่ะ
ได้ติดตั้งโครงข่ายนะครับในพื้นที่
อืม
51 จังหวัดที่เหลือนะครับ
ค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้นะครับ ซึ่งรองรับการให้บริการสำหรับลูกค้า Hutch ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าปัจจุบันเนี่ยลูกค้า
อืม
Hutch นะครับที่เปิดเบอร์ซื้อเครื่องในส่วนกรุงเทพมหานครเนี่ย
ค่ะ
เวลาไปใช้งานต่างจังหวัดเชียงใหม่ภูเก็ตอุบลราชธานีเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วครับ
อืม อ๋อ
เพราะโครงข่ายเนี่ยครอบคลุม เกือบทุกพื้นที่
ครอบคลุมทั่วประเทศแล้วอืม
ใช่ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ของประชากรนะฮะสามารถใช้งานได้แน่นอน
ค่ะ
นะครับ
แล้วตอนนี้ CAT CDMA อะค่ะมีโปรโมชันอะไรให้บริการบ้าง
ครับโปรโมชั่นของเราก็มีค่อนข้างหลากหลายนะครับเพื่อแล้วแต่
อืม
ผู้บริโภคแต่ละกลุ่มว่าชอบปริมาณการใช้งานมากน้อยขนาดไหนจะเน้นโทรศัพท์หรือเน้นเล่น
ค่ะ อืม
Data อินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้นะครับโปรโมชั่นของสำหรับการเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับเราก็มีเริ่มต้นถ้าเกิดไม่ได้ต้องการความเร็วสูงมากเนี่ยเรามีตั้งแต่
อืม อือฮึ
เดือนละ 99 บาทเล่นได้ 20 ชั่วโมงนะครับ
หือ
เริ่มต้นแค่เดือนละ 99 บาทเนี่ย
ด้วยความเร็วแบบ CAT CDMA เนี่ยเหรอคะ
ครับมันก็มีเริ่มต้นที่ 99 บาท 20 ชั่วโมง
ค่ะ
นี่สำหรับ speed ไม่สูงมากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วของ
อือฮึ
CAT CDMA เนี่ยเรามีความเร็วให้เลือก 2 ระดับ
อืม
จะมีระดับสูงมาก 3 เมกนะครับกับระดับไม่สูงเท่าไหร่
อือฮึ
ระดับความเร็วสูงปานกลาง 153K เนี่ย
อะฮะ
นะครับ ถ้าเกิดไม่ต้องการความเร็วระดับ 3 เมกเนี่ยจะต้องการความเร็วระดับ
ค่ะ
153K นะครับก็เริ่มต้นที่
ค่ะ
99 บาท
อื
ใช้งานได้ 20 ชั่วโมง
ม ค่ะ
นะครับหรือว่าจะใช้งานแบบไม่จำกัดเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็แค่เดือนละ 590 บาท
อื
นะครับหรือว่าแต่ว่าถ้าลูกค้าบางคนเนี่ยต้องการ
ม
speed สูงๆ อยากได้ความเร็วระดับ3เมก 3G เนี่ย
ค่ะ
ก็เหมาจ่ายไม่จำกัด
อือฮึ
790 บาทเท่านั้น
อืม
ใช้งานได้ไม่จำกัดนะครับ 3G 90 บาท
790 บาทใช้งานได้ไม่จำกัด
เล่นอินเทอร์เน็ตได้ไม่จำกัดนะครับ
ความเร็วในระดับ 3G